วางแผนโสดตลอดชีวิต เป็นปรากฏการณ์ใหม่สำหรับคนในปัจจุบันนะครับ เตรียมตัวยังไงถ้าชีวิตนี้จะไม่แต่งงานครับ หลายประเทศทั่วโลกนี้เกิดปรากฏการณ์แบบนี้กันเกิดขึ้นนะครับ คือผู้หญิงกลุ่มที่จบปริญญาตรีขึ้นไป มีแนวโน้มจะแต่งงานช้าลง เพราะระดับการศึกษาที่สูงขึ้นทำให้ได้รับค่าจ้างในตลาดแรงงานเพิ่มขึ้น หากต้องแต่งงานและลาคลอดก็จะมีต้นทุนค่าเสียโอกาสมากขึ้นนั่นเองครับ ในประเทศไทยก็มีจำนวนผู้หญิงโสดเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ซึ่งไม่ใช่แค่แต่งงานช้าลงเท่านั้นนะครับ แต่มีแนวโน้มว่าจะอยู่เป็นโสดตลอดไป เช่น ผู้หญิงไทยที่จบการศึกษาปริญญาตรีขึ้นไป มีโอกาสแต่งงานสูงสุดประมาณ 14%เมื่อเทียบกับผู้หญิงไทยที่จบการศึกษาระดับมัธยมหรือต่ำกว่านะครับ ถ้าเราเป็นหนึ่งในนั้นที่อยากวางแผนโสดตลอดชีวิตต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง 1ครับวางแผนเงินออมให้เพียงพอ ถ้าเราต้องการอยู่เป็นโสดตลอดชีวิตก็ต้องวางแผนการเงินตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะ ระยะเวลาคือปัจจัยสำคัญ ถ้าเราเริ่มออมเงินช้า มูลค่าเงินทบต้นก็จะช้าไปด้วยครับ ให้ลองคิดว่าถ้าเราเกษียณไปแล้ว อยากจะใช้ชีวิตสบายๆ มีเงินใช้เดือนละเท่าไหร่ ไลฟ์สไตล์เป็นยังไง มีตัวอย่างการคำนวณคร่าวๆแบบนี้ครับ วางแผนเกษียณตอน 60 หลังเกษียณต้องการใช้เงินเดือนละ 20,000 จะเท่ากับ 240,000 บาทต่อปี คาดว่าจะมีชีวิตอยู่อีก 20 ปี จนถึงอายุ 80 จำนวนเงินออมที่ต้องมี 240,000 คูณ 20 ปี เท่ากับ 4.8 ล้านบาทครับ ถ้าคิดเป็นตัวเลขกลมๆ ก็ราวๆ 5 ล้านบาท นี่เป็นวิธีการคำนวณแบบคร่าวๆ ยังไม่ได้คิดอัตราเงินเฟ้อ แต่ออมเงินให้เยอะไว้ก่อน เพราะเผื่อเหลือเผื่อขาดจะดีกว่านะครับ 2. ทำประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ช่วยลดความเสี่ยง คนโสดมักจะไม่มีลูกหลานดูแล จึงต้องวางแผนค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพให้รัดกุม ซึ่งการทำประกันชีวิต และประกันสุขภาพก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้ดี ลองเลือกแผนประกันที่มีวงเงินคุ้มครอง และครอบคลุมอาการเจ็บป่วยต่างๆ ให้ได้มากที่สุดนะครับ ทั้งนี้ก็อย่าลืมดูแลตัวเอง รักษาสุขภาพให้ดี 3 ครับ เตรียมสภาพจิตใจให้พร้อมกับการวางแผนโสดตลอดชีวิต จะต้องอาศัยความสตรอง เราต้องไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ที่มีครอบครัว เพราะแต่ละคนก็มีความสุข และมีความทุกข์ที่แตกต่างกันไป เราควรโฟกัสข้อดีของตัวเอง ใช้เวลาว่างไปกับความฝัน เพียงเท่านี้ก็หาความสุขได้แล้วครับ